เอาครับ เอฟ ซี พี่น้องสุขุทุกคน เก็บเห็ดหาเห็ดนำกันครับ พอแล้วเป็นเห็ดปวกฟานหรือว่าเห็ดโคนไฟเนาะ เอฟ ซี เนาะ เป็นชนิดขายาวเลยครับนี่เขาขึ้นลักษณะนี้ครับ เห็ดดอกบาน เอฟ ซี แต่บ่ทันเฒ่าครับเบิ่ง เป็นยังค่อยว่าดอกบานไอ้ดอกบ่ทันเฒ่ามันขาวครับนี่ถึงสิบานแบบเต็มที่ครับแต่ว่ายัง ยังยังแข็งครับขานี่บ่บ่เสียหายเลยครับขา ขาบ่นิ่มขายังแข็งอยู่ เกิดในหลุมเขาเจ้าขุดมันครับ ดอกที่สอง ประทับใจคือขานี่แหละครับ เอฟ ซี โอ้ยคันได้ดอกตูมนะครับ บ่อยากพากเลยเห็ด มื้อวานบ่าวหมูก็มาป่านี่กับสาวหน่อยได้เทิงดอกบานได้เทิงดอกตูมครับ แต่ว่าเห็ดชุดนี้บ่เห็นคันเห็นเมื่อวานโอ้ย ได้ดอกตูมงามคัก เบิ่ง เบิ่งขาเขา เอฟ ซี มันยาวอีหลีเด้แต่ว่าอันนี้มัน น้อยหลายมันก็อันนี้ครับบ่แข็งเขาจะมาแข็งช่วงนี้ ยังได้ยังงาม ชุดแรกครับ มา เอฟ ซี อันนี้คู่เขา <laughs> เบิ่งเกิดจนเน่าบ่เห็นครับ นี่ เอฟ ซี ดอกตูมก็เบิ่งว่าคันดอกตูมดอกจังได๋สิแนมเห็นเนาะ เอฟ ซี เนาะมันบ่แม่นสิเห็นง่ายๆเด้ครับ ใบหมองใบไม้ก็หลาย หึ อย่าว่าดอกหนึงอยู่ใต้ดินเด้อนี่อีหลีขึ้นบ่ทันสุดอีก ใช่ล่ะ โอ้ยขึ้นบ่ทันสุดก็มี ทั้งๆที่อีกดอกหนึงก็เน่าแล้ว เฮ็ดคือกันได้นี่ เอฟ ซี บ่แม่นนี่ ที่บ่หมูอันอยู่ใต้ดินนี่ขึ้นบ่ทันสุด เบิ่งว่าขาเขา โอ้ยยาว สาวหน่อย สุดยอดเลย เอฟ ซี วางไว้ซะก่อนมาเบิ่งขาตัวนี้ตัวมันขึ้นสุดนี่ นี่ครับขาเขาจะแข็งสิล่ะ เอฟ ซี กันเป็นเห็ดดอกตูม ขาแข็งงามเห็นบ่ครับ เบิ่ง เออมาตามมาอีก เอฟ ซี นี่เป็นดอกตูมครับ เบิ่งว่ามันสิไปทางใดทางเถาซุ่ม โอ้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ลักษณะของเห็ดเถาครับสีเขาจะช้ำครับนี่ สีจะช้ำกำๆนะครับผมอู้ยหมดหมดเห็นงานบาหมูแล้ว โอ้ จังเอฟซีเอ้ยเป็นมดดำครับกัดเจ็บมดดำตัวน้อย งัดเอาเลย หมดหมด เฮ้ย เอฟ ซี ไปไปร่วมกันกับกองกันครับ มา บ่ต้องสงสัยเด้อ เอฟ ซี ว่าบาหมูคือขาดไอ้แบตเนาะ กรีดยางแล้วครับประมาณตีห้าน้อยๆเข้ามามันก็ยังมืดอยู่ แต่บาหมูกับสาวหน่อยก็เลยเข้ามาหาเห็ดก็เลยมีแบตนำครับ ปลายังมืดแนมยากนี่ครับ เอฟ ซี ผลงาน เข้ามาก็เจอเลยสุดยอดหวานเจี๊ยบครับว่าวุ่นเลยคนเจอสิ ยิ้มครับผม โอเคครับ